ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาใส่ใบแมงลักนะครับ หอมๆเลยนะครับใบแมงลัก บวกกับน้ำยะนางก็หอมอยู่แล้วนะครับ ครับ หน่อไม้ครับ เข้มข้นนัวนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวอีกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำเมนูแกงเปรอะหน่อไม้นะครับ ครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ตามมาครับ ครับแกงเปรอะหน่อไม้นะครับก็จะมีนะครับ พริกนะครับตำกับกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเบื่อนะครับข้าวเบื่อที่เราเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาตำนะครับ แล้วก็นี่เป็นน้ำใบยะนางนะครับ น้ำปลาร้าขวดนะครับ ชูรส น้ำปลา เกลือนะครับ หน่อไม้ครับ บวบหอมนะครับหั่นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ หอมแดง พริกนะครับอันนี้เป็นพริกเขียวนะครับเราจะทำเป็นลูกโดดนะครับ เห็ดฟางนะครับ และนี่ก็เป็น ใบแมงลักนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำยะนางก่อนนะครับ ใส่น้ำยะนางก่อนครับ เอาแค่พอประมาณนะครับ แค่ ท่วมผักที่เราจะใส่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่กัน ครับหน่อไม้นี่ เราซื้อมาสดๆแล้วครับแล้วก็ซอยแล้วก็ต้มไว้ 2-3 น้ำแล้วนะครับ มาเริ่มใกล้เดือดแล้วครับเราก็ใส่หน่อไม้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับพอใส่หน่อไม้ไปแล้วก็เขาก็จะหายเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาใส่นี่ครับข้าวเบื่อนะครับข้าวเบื่อเราก็ผสมน้ำสักนิดนึงนะครับ ใส่ลงไปเลยครับเพื่อความเข้มข้นนะครับเหนียวข้นสักนิดนึงครับ น้ำจะได้ข้นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมแล้วก็เกลือนะครับที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ โดดนะครับ พริกเขียวนะครับ หอมแดงครับ ครับเดี๋ยวเรารอให้เดือดสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักเพิ่มนะครับ ครับพอน้ำเริ่มใกล้จะเดือดนะครับเราก็มาใส่น้ำปลาร้ากันนะครับ ก่อนนะครับ1 ทัพพีครับเต็มๆเลย เราจะใส่น้ำปลาร้าขวดหรือน้ำปลาร้าต้มหรือน้ำปลาร้าดิบก็ได้นะครับ อันนี้ใส่ได้หมดนะครับ ตามด้วยชูรสนะครับ1 ช้อนชาก่อนนะครับ ถ้าไม่นัวยังไงเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ ทานผงชูรสก็ ใส่ได้เลยครับอร่อยแน่นอน ครับตามด้วยเห็ดฟางนะครับ ใส่ลงไปเลย ครับพอเริ่มเดือดแล้วครับเราก็มาใส่น้ำปลาสักเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อความนัวนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ บวบหอมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะ ออกหวานๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นบวบอ่อนนะครับ บวบหอมอ่อนๆเลย หอมเริ่มสุกนะครับ ก็มาใส่ใบแมงลักกันเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาใส่ใบแมงลักนะครับ นี่เลยหอมๆเลยนะครับใบแมงลัก บวกกับน้ำย่านางก็หอมอยู่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเปรอะหน่อไม้นะครับ นี่ครับครับ หน่อไม้นะครับ เข้มข้นนัวนะครับ อร่อยมาก ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ครับฝากคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับติชมกันได้นะครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไร แนะนำมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ